สวัสดี Socialcam ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องต้าค่ะ
ครับผม นี่นะครับเราก็อยู่บนหอนะครับ วันนี้เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับ นี่ครับ วันนี้ป้าป๋าไปซื้อแพสสี่มาให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แป๊บนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูพี่ชัดถือ
กำลัง กำลังเล่นเลยค่ะ
นี่นะครับ พี่ชัดพี่ชัดหันมาหน่อยหันมาหน่อยอ่านี่
นี่ค่ะ นี่นะคะคือ iPad สี่ นะคะ ที่เพิ่งมา
อันนี้คือแพดสี่นะครับดูที่ชาร์จเล็กมากเลยเห็นเปล่า
ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ เล็กมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ครับพอดีชาร์จอยู่ครับพอดีว่ามันต้องชาร์จก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เล่นเรียบร้อยแล้ว สนุกมาก ใหญ่ สะใจมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม แล้วคุณเพื่อนทำอะไรกันอยู่ครับยังไงก็อาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยนะครับ ครับ อย่าลืมทำการบ้านนะครับ อ่านหนังสือสอบด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังใกล้จะสอบของโรงเรียนเราแล้วนะคะ ยังไงก็ต้อง เอ่อ ต้องตั้งใจเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเยอะ ๆ ค่ะ
ครับผม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ